行李箱。
บทที่ 25 สะกดรอยติดตาม เมื่อเยียบเย็นชมดูอยู่ด้านข้างเห็นถนัดชัดตาในใจบังเกิดความหวาดหวั่นขาดเคลาต่อศัตรูคบคิดแล้วกล่าวที่นี้ไม่สะดวกกับการลงมือ ครึ่งเดือนให้หลังพวกเราพบกันที่หน้าหออึ้งหอเหลา เมื่อถึงเวลาค่อยสอหาสถานที่เงียบสงบสะสางหนี้บัญชีในวันนี้ กล่าวจบนิ่งรอฟังคำตอบมีค่าร้อนอยู่ชั่วขณะหาได้ยินเสียงตอบรับไม่ ที่แท้โตเทียงงักเห็นว่าเรื่องนี้สมควรให้เสียงกัวคีตัดสินใจเสียงกัวคีกลับเห็นว่าโตเทียงงักมีประสบการณ์ช่ำชองสมควรเป็นผู้ตัดสินใจสุดท้ายทั้งสองล้วนไม่เอ่ยปาก ยินสีก้าวเสียนพลันกระแอมหนักๆกล่าวว่าท่านทั้งสองโปรดฟังผู้น้องกล่าวสักหลายคำก่อน สองสุดยอดร้อนเย็นเลี้ยวหน้าไปถามว่าลุยใต้เหียบมีคำสั่งสอนใดหรือ ยินสีก้าวเสียนกระแอมเสียงหนักๆกล่าวว่าราครั้งนี้พวกเรามาร่วมพิธีศพของเมียงเราเยเจ้อไม่ว่าเรื่องราวใดสมควรสะกดข่มกลั้นให้มากไว้หาไม่ออกจะเป็นการไม่คารวะต่อผู้ตายแล้วเมื่อเจียบเย็นขบคิดแล้วประสานมือกล่าวว่าเห็นแก่หน้าลุยใต้เหียบต้องให้พวกเราทั้งสองได้รับความคับแค้นกว่านี้ก็ต้องกล้ำกลืนไว้เมื่อเป็นเช่นนี้มรสุมของความขัดแย้งค่อยสงบลง ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกลับไปทรุดนั่งลงยังตำแหน่งเดิม ไม่นานให้หลังกิมเซียวหัวกลับมายังหน้าเพิงไม้ไผ่ประสานมือกล่าวว่าพิธีไว้อาลัยใกล้เริ่มต้นขึ้นขอเชิญท่านทั้งหลายเข้าร่วมพิธีเหล่ายอดฝีมือทยอยผุดลุกขึ้นอ้อมผ่านเพิงไม้ไผ่หลายหลังมาถึงหน้าตึกใหญ่หลังหนึ่งเห็นประตูลงลักสีดำทั้งสองบานเปิดอ้ากว้างบนประตูประดับเต็มไปด้วยดอกไม้ขาว ชายฉกรรจ์รูปกายกำยำสี่คนยืนห้อยมือสำรวมอยู่สองฝ้าข้างบนศีรษะของทุกผู้คนผูกผ้าขาวไว้ทุกพอผ่านเข้าประตูใหญ่เห็นเป็นลานตึกอันกว้างขวางกึ่งกลางลานปูผ้าขาวผืนหนึ่งกิมเสียวหัวนำเหล่ายอดฝีมือเดินไปตามผ้าขาวเสียงกัวขี้เห็นเช่นนั้นต้องครุ่นคิดขึ้นคนเดินผ่านผ้าขาวไปไม่ทราบเป็นความหมายอันใดหรือว่าเป็นขนบธรรมเนียมของที่นี้ เหล่าผู้กล้าทยอยเข้าสู่ห้องโถงเห็นภายในขึงผ้าแพรขาวจัดเรียงดอกไม้ขาวล้อมรอบโลงไม้ลงรักสีแดงใบหนึ่งไว้บุรุษหนุ่มสวมชุดไว้ทุกนั้นยืนห้อยมือสำรวมอยู่ทางซ้ายมือสตรีสาวชุดขาวยืนอยู่ทางขวามือของโลง บนใบหน้ายังคลุมแผลขาวไว้ภายในโลงไม้ลงรักสีแดงคงบรรจุไว้ด้วยซากศพของเมียงตงตึ้งเมียงเล้าเยจื้อแล้วกิมเสียวหัวชะงักเท้าลงหันหน้ามา หาเหล่ายอดฝีมือประสานมือกล่าวว่าท่านทั้งหลายเชิญเข้ารวมไว้อาลัยผู้ขานพิธีร้องเสียงยาวนานว่าพิธีไว้อาลัยเริ่มขึ้นที่บักห่วมบักใต้เสือแห่งเซี่ยวลิมยี่เดินถึงหน้าโลงไม้ประนมมือน้อมคำนับส่งเสียงสรรเสริญพระคุณคำหนึ่งบุรุษหนุ่มชุดไว้ทุกข์และสตรีสาวคลุมหน้าแยกย้ายคุกเข่าอยู่สองฝ้าข้างโลงคอยคำนับตอบต่อผู้มาคำนับศพส่งกระบี่แชเสียเพียงน้อมกายคารวะต่อโลงไม้ส่วนอินทรีเก้าเสียนถึงกับคุกเข่าลงกราบกรานโตเทียนงักกระตุกแขนเสื้อเสียงโกคีบกล่าวว่า พวกเราก็เข้าไปคำนับเถอะพางก้าวยาวๆไปกราบกรานต่อโลงไม้ เสียงกัวขี้คิดตามอยู่ด้านหลังโตเทียนงักส่วนอ้วงเห่าลอกเลียนเสียงกัวขี้ทุกฝีก้าว ทั้งสองพอกราบกรานเสร็จยืดกายขึ้นชาวยุทธจักรทุกสารทิศก็หนุนเนื่องเข้าใกล้โลงไม้เห็นผู้คนกราบกรานแล้วกราบกรานเล่าพิธีการดำเนินเป็นเวลาสองชั่วยามพิธีเคารพศพค่อยบางตาลงยามนั้นที่ลานตึกยังชุมนุมด้วยผู้คนนับร้อยมีนำซ้ำคล้ายเป็นบุคคลที่มีศักดิ์ศรีในยุทธจักรกิมเสียวหัวรีบรุดมากล่าวกับที่บักใต้เสือและพวกว่าโลงศพของเมี่ยงเหล่าเยเจอจะเคลื่อนขบวนไปทำการบรรจุฝัง ท่านทั้งหลายยังไม่รับประทานอาหารดังนั้นไม่ต้องติดตามโลงศพแล้วที่ตึกข้างจะเตรียมสุราอาหารขอเชิญไปนั่งรับประทานที่บักใต้เสือไม่ทันตอบคำอินทรีเก้าเสียนชิงกล่าวว่าเรากับเมี่ยงเฮียมีการคบหาหลายสิบปี ในเลยไม่ส่งศพได้บุคคลอื่นเราไม่ยุ่งเกี่ยวแต่เราไม่อาจไม่ไปสักการะกิมเสียวหัวกวาดมองอินทรีเก้าเสียนแวบหนึ่งกล่าวว่าลุยเหียกล่าวถูกต้องพางกวาดตาผ่านหน้าที่บักห่วมบักใต้เสือและสองกระบี่แชเสียกล่าวเสริมว่าไต้เสือและเต้าเจียงไม่ต้องไปแล้วที่บักใต้เสือส่งเสียงสรรเสริญพระคุณเบาๆกล่าวว่าอาตมาได้รับคำสั่งเจ้าวาดมาไหนเลยโลภเกียจคร้านได้โตเทียนงัดฉุดมือเสียงกัวขี้เมื่อหน้าไปอีกทางหนึ่งถ้าได้เหลือบแลกิมเสียวหัวไม่ชั่วครู่ให้หลัง ลงบรรจุศพเคลื่อนขบวนออกจากที่ตั้งชายฉกรรจ์ชุดดำรูปกายกำยำ10 คนทำหน้าที่แบกโลงที่หน้าประตูใหญ่จัดขบวนมโหรีอยู่ก่อนพอเห็นโลงศพเคลื่อนขบวนออกมา ก็เป่าบรรเลงทำหน้าที่เบิกทางยามนั้นเป็นเวลาสนธยาคราสายันขอบฟ้าประจิมปรากฏแสงสีแพรวพราย โลงศพเคลื่อนผ่านที่ใดสองฝ้าข้างทางเนืองแน่นด้วยผู้คนมีบ้างบางคนคุกเข่ากับพื้นเผากระดาษเงินกระดาษทองดูท่าเมียงเราเยเจอมีมนุษยสัมพันธ์ดียิ่งหลังจากที่ท่านถึงแก่กรรม จึงมีสภาพน่าตื่นเต้นเช่นนี้คลื่นมนุษย์ทอดยาวลายนี้ขบวนลงศพเดินเป็นเวลา3 ชั่วยามรอจนข้างทางไม่มีผู้คนไว้อะไรก็บรรลุถึงทุ่งร้างชานเมืองแล้ว ยามนี้เป็นเวลายามสองรอบข้างมืดคลึ้มเลือนสลัว มีแต่ดาวเย็นสาดแสงอ่อนจางลมวิการโชยพัดยาร้างเอ็นลู่ลงบังเกิดเสียงดังซ่าซ่าสตรีสาวชุดขาวโบกมือเบาๆโลงศพก็หยุดนิ่งลง นางเหลียวหน้าไปยังบุรุษหนุ่มชุดไว้ทุกข์กล่าวเบาๆว่าพี่ชายพวกเรากลับบรรลุถึงหลุมฝังศพของบิดาไม่ต้องให้ผู้อื่นน้อมส่งแล้ว บุรุษหนุ่มชุดไว้ทุกข์คล้ายยำเกรงสตรีชุดขาวยิ่งพงกศีรษะรับคำว่าน้องกล่าวไม่ผิดพลางเหลียวหน้าไปยังเหล่ายอดฝีมือที่ติดตามอยู่หลังโลงศพกล่าวว่าซากสังขารบิดาเราใกล้ถึงสถานที่กลบฝังแล้วไม่กล้ารบกวนท่านทั้งหลายติดตามส่งอีกที่บักใต้เสือประนมมือส่งเสียงสรรเสริญพระคุณคราหนึ่งกล่าวว่าประสบน้อยเมื่อกล่าวเช่นนี้อาตมาและพวกเขารบมิสู้ทำตามคำสั่งขออำลา เหล่ายอดฝีมือพากันประสานมือคารวะต่อโลงไม้หันกายจากไป เพียงชั่วขณะผู้คนสลายไป8-9ส่วน รอบโลงไม้เพียงลงเหลืออินทรีเก้าเสียนสองสามีภรรยาสองสุดยอดร้อนเย็น โตเทียนงักเสียงกัวขี้และอ้วงเห่าไม่กี่คนบุรุษหนุ่มชุดไว้ทุกประสานมือต่ออินทรีเก้าเสียนและพวกกล่าวว่าวิการเยียบเย็นน้ำค้างหนาหนักไม่กล้ารบกวนท่านทั้งหลายส่งต่อ ท่านทั้งหลายเชิญกลับไปเถอะอินทรีเก้าเสียนกล่าวเสียงทุ้มหนักว่าเรากับบิดาท่านมีการคบหาหลายสิบปีหากไม่เห็นสหายเก่าได้รับการบรรจุฝังกับพระสุธา ยากที่จะสบายใจ บุรุษหนุ่มชุดไว้ทุกเหลียวมองน้องสาวแวบหนึ่งขมวดคิ้วกล่าวว่าเรื่องนี้ ยามกระทันหันนึกหาเหตุผลปฏิเสธไม่ออกอินทรีเก้าเสียนยกมือลูบเครากล่าวว่าหากหลานเราไม่ต้องการเห็นอาส่งสหายเก่าถึงสุดทาง เราหูย่อมไม่อาจเจียนกระขอเพียงหลานเรารับปากเล่าหูเรื่องหนึ่งเราหูจะหวนกลับในบัดดลบุรุษหนุ่มกล่าวว่าไม่ทราบเป็นเรื่องใด เล่าหูต้องการเห็นโฉมหน้าของสหายเก่าเป็นครั้งสุดท้ายบุรุษหนุ่มชุดไว้ทุกถอนกายไปสองก้าวสั่นศีรษะกล่าวว่าโลงไม้ตอกแน่นหนาแล้วไหนเลยเปิดออกได้อีกสตรีชุดขาวโบกมือวูบชายฉกรรจ์ที่แบกโลงทั้ง16คนพากันแบกโลงไม้วิ่งปราดไปเบื้องหน้า อินทรีเก้าเสียนแค่นเสียงอย่างเย็นชา ขณะจะติดตามไปสตรีสาวชุดขาวพลันเบี่ยงกายขวางร่างไว้กล่าวว่าท่านอากับบิดาเรามีไมตรีคบหากันอย่างลึกซึ้งผู้เยาว์ไม่ต้องการเสียมารยาทต่อท่าน เรื่องของตระกูลเมี่ยงเราท่านอาทางที่ดีจะได้ยงเกี่ยว อินทรีเก้าเสียนคล้ายถูกกระตุ้นเพลิงโทสะขึ้นพลันกระโดดเฉียงไปทางขวาหันร่างออกไปวาเซนขณะเดียวกันสตรีสาวชุดขาวขยับแขนลอยตัวขึ้นดุจเงาตามตัวพุ่งเฉียงไปทางซ้าย นางคำนวณระยะทางเป็นมั่นเหมาะพอทิ้งร่างลงพอดีขวางหน้าอินทรีเก้าเสียนไว้อีกครา เสียงกลัวขี้ชมดูจนขมวดคิ้วกล่าวเบาๆกับโตเทียนงักว่าคนผู้นี้ออกจะชมชอบยุ่งเกี่ยวมากเกินไปผู้อื่นไม่ต้องการให้มันชมดูยังต้องรบกวนเราชมดูให้จงได้โตเทียนงักสำรวจมองสตรีสาวชุดขาวเที่ยวหนึ่งกล่าวว่าเรื่องราวในยุทธจักรลี้ลับพิสดารไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจยังคาดได้เสียงกัวขี้ส่งเสียงดังอ้อพงกศีรษะราวกับเข้าใจเขาแม้เพิ่งเข้าสู่ยุทธจักรล่วงรู้เรื่องราวในบุริมอย่างจำกัดแต่ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่รู้ประธรรมดา ยามกระทันหันบังเกิดความสงสัยอยากรู้อดกวาดตาไปยังสตรีสาวชุดขาวไม่ได้ ได้ยินสตรีสาวชุดขาวกล่าวเสียงเย็นชาว่าในความเห็นข้าเจ้าหากท่านอาชาญฉลาดพอคงกลับไปแต่เนิ่นๆไม่ทันขาดคำ เห็นอินทรีก้าวเสียนเลิกคิ้วดกหนาผมเผ้าหนวดเคราลุกชี้ชันสองมือรวบกำเป็นหมัดส่งเสียงตวาดก้องต่อยหมัดใส่สตรีสาวชุดขาวอย่างหักโหมสตรีสาวชุดขาวปิดเอวอ่อนแอนเคลื่อนขวางไปครึ่งก้าวมือผุดพองฟันใส่ข้อมือของอินทรีเก้าเสียนดุจสายฟ้ามีคาดอินทรีเก้าเสียนลงมือถึงกลางคันพลันชะงักท่วงท่ารั้งมือกลับกลางคันเห็นอินทรีเก้าเสียนถูกภรรยามันฉุดดึงไปท่านข้างทั้งสองกระซิบกระซาบไม่ทราบสนทนาอันใด สตรีสาวชุดขาวขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่าท่านทั้งหลายกลับไปได้แล้ว พลางหมุนตัววิ่งปราดไปยังทิศทางที่ชายฉกรรจ์ทั้ง16คนแบกโลงจากไปเสียงกัวขี้ชมดูถึงตอนนี้ถามเบาๆว่าโตเฮียพวกเราสามารถหลุดไปชมดูให้รู้แน่หรือไม่โตเทียนงักคล้ายถูกเรื่องราวเบื้องหน้าสะกิดความสงสัยอยากรู้ขึ้น พงกศีรษะกล่าวว่าตกลงพวกเราติดตามไปชมดูมันมีประสบการณ์บุริมช่ำชองคำนวณทิศทางไปของหญิงสาวนางนั้นเป็นมั่นเหมาะอ้อมทางติดตามไปฟ้ามีพายุฝนสุดคาดคิดลมวิการพลันทวีความรุนแรงขึ้นชั่วพริบตาหมู่ดาวเต็มท้องฟ้าถูกเมฆดำหนาทึบบดบังไปสิ้นพื้นดินกลับกลายเป็นมืดมิดจนยื่นมือไม่เห็นนิ้วทั้งห้าทันใดสายวิชูแลบแปลบเปล่งแสงสว่างแวบหนึ่งหลังประกายวิชูเป็นเสียงฟ้าร้องสะท้านแก้วหูจากนั้นฝนหาใหญ่เทกระหน่ำลงมากระแสลมประกายสายฟ้าเสียงอสนีบาตไม่ขาดหูบวกกับเสียงคลื่นหนุนเนื่องที่ดังมาแต่ไกลทำให้วิการที่เงียบวังเวงกลับกลายเป็นหน้าสะพรึงกลัวโตเทียนงักชะลอฝีเท้าลงคิดรอจนเสียงกัวกี้กับอ้วงเห่าติดตามทันคอยเร่งรถเดินทางต่อมิคาดพอเหลียวหน้ามอง เห็นเสียงกัวกี้กับอ้วงเห่ายืนอยู่ด้านหลังโดยไร้เสียง ครั้งนี้มันทุ่มเทอย่างสุดฝีเท้า คิดอาศัยการวิ่งตะบึง ทดสอบวิชาตัวเบาของคนทั้งสองยามนี้พอเหลียวหน้ามอง เห็นคนทั้งสองติดตามหลังโดยกระชั้นชิดต้องงันบุบจากนั้นลอบเตือนตระหนกขึ้นมาเสียงกัวกี้ยิ้มพลางสลัดคราบน้ำฝนบนร่างกล่าวว่าอินทรีเก้าเสียนสามีภรรยาและสองสุดยอดร้อนเย็นคงติดตามมาด้วยโตเทียนงักโผกศีรษะกล่าวว่าหาฝนนี้มีส่วนช่วยเมี่ยงกัวนี้นั้นไม่น้อย เสียงกัวกี้กล่าวอย่างสงสัยว่าผู้น้องไม่เข้าใจความหมายในวาจาของโตเฮียโตเฮียกล่าวว่าในความเห็นของเราเงื่อนงำทั้งหมดอยู่ที่สตรีสาวชุดขาวนั้นนางคล้ายกลุ่มอำนาจใหญ่สั่งการต่อทุกผู้คนห่วงเฮาที่ยืนสงบอยู่ด้านข้างพลันสอดคำขึ้นพี่ใหญ่สตรีสาวชุดขาวนั้นล่วงหน้าไปแล้วเสียงกัวขี้กับโตเทียนพากันเลี้ยวหน้ามองเห็นม่านวิการมืดมิดสายฝนตกหนักยากจะเห็นภาพไกลเกินห้าเสียได้เสียงกัวขี้ขบคิดแล้วถามว่าห่วงเฮียตีท่านเห็นพวกนางไปยังที่ใด ห่วงเฮาตอบว่าคล้ายมุ่งหน้าไปยังริมแม่น้ำ โตเทียนงักงงันวูบกล่าวอย่างสงสัยว่าพวกนางไปยังริมแม่น้ำทำอะไรหรือคิดทิ้งซากศพเมี่ยงเหล่าเอียเจ้อลงน้ำมันครุ่นคิดชั่วขณะพลันกระโดดปราดขึ้นชักชวนว่าพวกเราติดตามไปชมดู เสียงกัวขี้กับอ้วงเฮาติดตามอยู่ด้านหลังท่ามกลางสายฝนตกกระหน่ำ เงาร่างสามสายเคลื่อนไหวดุจสายลมหอบหนึ่งชายเสื้อพัดพลิ้วสะกิดสายน้ำปลิวกระจาย ชั่วครู่ให้หลังใกล้บรรลุถึงริมแม่น้ำกลับไม่พบเห็นผู้คนแต่อย่างไรโตเทียนงักชะงักเท้าลงเหลียวมองอ้วงเฮาแวบหนึ่งคิดกล่าวก็ไรแต่แล้วกล้ามกลิกลืนไว้เสียงกูขี้ดูออกว่าโตเทียนงักคิดกล่าวก็ไรแต่กริ่งเกรงอ้วงเฮาเข้าใจผิดดังนั้นไม่สะดวกกับการกล่าวจากปากจึงกล่าวอ้วงเฮียตีท่านเห็นสตรีสาวชุดขาวนั้นมายังริมแม่น้ำ นางใช่อยู่ละแวกใกล้เคียงหรือไม่อ้วงเฮาคบคิดอย่างซึมเศร้าชั่วขณะจึงกล่าว ข้าพเจ้าจะลองค้นหาดู พลางขยับสองแขนพอพุ่งร่างขึ้นสูงสองวาพุ่งเฉียงไปยังริมแม่น้ำโตเทียนงักเห็นอ้วงเฮาพุ่งปราดุจประกายสายฟ้าหายลับสาบสูญไปต้องครุ่นคิดขึ้น คนผู้นี้มีวิชาตัวเบาสูงเยี่ยมทั่วทั้งยุทธจักรยากจะมีคนทัดเทียบเปรียบได้อ้วงเฮาพอจากไปทั้งสองก็ยืนรออยู่กลางสายฝน เสียงกัวกี้สลัดคราบฝนบนร่างกล่าวว่าโตเฮียพวกเรา ฝ่าสายฝนสืบสาวข้อเท็จจริงหากแม้ทราบกระจ่างไม่ทราบสมควรยุ่งเกี่ยวหรือไม่ โตเทียนงักยิ้มพลางกล่าวว่าชาวยุทธจักรมักมีนิสัยใจคอเช่นนี้เรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวกลับติดตามโดยไม่ลดละพอสืบสาวกระจ่างชัดหากไม่ใช่ปลีกตัวจากไปก็ถูกม้วนไปในห้องวังวนในความเห็นของเราเรื่องนี้ไม่เพียงสลับซับซ้อนมีหนำซ้ำเกี่ยวพันอย่างกว้างขวางด้วยศักฐานะของทิบักหัวบักใต้เสือแห่งเซี่ยวเหลียงยี่และสองกระบี่แชเสียยังรุดมาด้วยตัวเอง แสดงว่าการตายของเมี่ยงเหล่าเย่จื้อหาใช่เรื่องปกติธรรมดาไม่แน่นักว่าในคืนนี้พวกเราจะพบเห็นเรื่องราวที่น่าแตกตื่นสะท้านขวัญพันรู้สึกมีสายลมหอบหนึ่ง พุ่งมาปะทะหน้าเสียงกัวขี้ไม่ทันมีความคิดอะไร ที่ข้างหูบังเกิดเสียงอ้วงเห่าดังว่า พี่ใหญ่พวกมันล้วนอยู่ริมแม่น้ำโตเทียนงักชิงกล่าวว่าประเสริฐท่านนำพวกเราไปชมดูหวงเฮารับคำคราหนึ่งวิ่งตะบึงไปเบื้องหน้าทั้งสามเร่งรุดผ่าสายฝนชั่วครู่ก็มาถึงบริเวณชายน้ำโตเทียนงักร้องเบาๆว่า ห่วงเฮียตีช้าก่อนอย่าให้พวกมันพบเห็นพวกเรา ห่วงเฮาชะงักเท้าลงชี้มือไปยังเบื้องหน้าสายมือกล่าวว่าสตรีสาวชุดขาวนั้นหายสาบสูญไปตอนนี้เพียงลงเรือคนแบกโลงเท่านั้น โตเทียนงักเพ่งสายตามองยังไม่พบเห็นเงาร่างผู้คน อดขมวดคิ้วไม่ได้ถามว่าโลงไม้นั้นยังอยู่หรือไม่โลงไม้ยังอยู่โตเทียนงักหมายตาไปยังทิศทางที่อ้วงเฮาบ่งชี้เดินช้าๆไปรุดหน้าประมาณ 4-5 วาคอยพบเห็นเงาคนในความมืดเห็นชายฉกรรจ์ที่แบกโลงเหล่านั้นยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหว โลงไม้ใบนั้น ยังอยู่แต่สตรีขาวไม่ทราบไปยังที่ใดแล้ว โตเทียนงักย่อกายลงกวาตาสำรวจมองภูมิประเทศรอบข้างเห็นตำแหน่งที่ชายฉกรรจ์นั้นยืนดูที่ซึ่งห่างจากชายฉกรรจ์เหล่านั้นประมาณ2 วามีเขื่อนดินชั้นหนึ่งหากบรรลุถึงหลังเขื่อนดินมีเพียงอาศัยเขื่อนดินปิดบังร่างกายไว้ มีนำซ้ำสามารถเห็นความเคลื่อนไหวของชายฉกรรจ์เหล่านั้นอย่างชัดเจนโตเทียนงักหันมากระตุกแขนเสื้อเสียงกัวขี้เบาๆชักนำเขาย่อตัวเร้นกายถึงหลังเขื่อนดินคอยยกมือปาดหยาดเหงื่อบนใบหน้าเพ่งตามอง เห็นชายฉกรรจ์ทั้ง16คนนั้นยืนตัวตรง ลมแรงโชยพัดชายเสื้อพัดพลิ้ว แต่คนคล้ายไม้รวกที่ปักตรึงกับพื้น ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเสียงกัวเคี้ยวร้องเรียกเบาๆว่าอ้วงเฮียตีอ้วงเฮียตีมีขาดร้องเรียกเบาๆหลายคราไม่ได้ยินอ้วงเห่าขานรับ พอเหลียวหน้ามองไหนเลยมีร่องรอยอ้วงเห่าแม้แต่เงาต้องใจหายวาบลืมเลือนว่าตัวเองอยู่ที่ใด ขณะจะยืดกายขึ้นล่ำร้องเรียกหาอ้วงเห่าพลันรู้สึกไม่มือข้างหนึ่ง ยื่นมากดใส่หัวไหล่ส่งเสียงหนึ่งดังว่าอย่าได้เคลื่อนไหวรีบดูพงแขมด้านนั้น เสียงกัวกี้เงยหน้าขึ้นเห็นสตรีขาวชุดขาวนั้น เดินช้าๆออกจากพงแขม ที่ด้านหลังนางติดตามด้วยคุณชายแซ่เมียงในชุดไว้ทุกข์และชายฉกรรจ์ชุดรัดกุมผู้ร่างสูงใหญ่อีก4คนโตเทียนงักกระตุกแขนเสื้อเสียงกัวขี้เบาๆกล่าวว่าที่ริมน้ำมีคนรอรับอยู่จริงๆเสียงกัวขี้เบิกตากลมกว้างจับจ้องมองสตรีสาวชุดขาวนั้นโดยไม่กระพริบเห็นนางชี้มือไปยังโลงไม้ ขยับเขยื้อนริมฝีปากเนื่องด้วยเสียงลมฝนรุนแรงไม่ได้ยินเสียงนางกล่าวอะไร เห็นชายฉกรรจ์ชุดรัดกุมทั้งสี่วิ่งปราดไปแบกโลงใบนั้นขึ้นเดินหายไปในพงแคมสตรีสาวชุดขาวใช้สายตาส่งชายฉกรรจ์ชุดรัดกุมทั้งสี่แบกโลงจากไปพลันตวัดมือผุดพองฟาดใส่กลางหลังของชายฉกรรจ์ที่แบกโลงมาก่อนภายใต้ม่านสายฝนเห็นมือผุดพองของนางสะบัดวูบวาบชั่วพริบตาชายฉกรรจ์ทั้ง16คนล้วนถูกฝ่ามือของนางฟาดใส่ล้มตายลงกับพื้น จบบทที่25